ปัญหาที่คุกคามประเทศในปัจจุบัน อันได้แก่ ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาด้านสุขภาพ ปัญหาด้านการไม่เคารพกฎหมาย ปัญหาด้านการละเมิดสิทธิ และปัญหาความขัดแย้งในสังคม ล้วนเป็นปัญหาพื้นฐานของเด็กและเยาวชน วิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด คือการสร้างเสริมให้เด็กและเยาวชน รู้กฎหมาย สิทธิ และหน้าที่ ทำให้เด็กมีความรู้ในการป้องกันตนเองจากปัญหาต่างๆเหล่านี้ และเรียนรู้ที่จะถ่ายทอดไปยังบุคคลอื่น ให้มีความรู้ มีจิตสำนึกที่ดี ต่อการสร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมและชุมชน การให้การศึกษาที่ดีจะต้องมีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมด้านสังคม เศรษฐกิจ และทัศนคติของผู้เรียน การสร้างนวัตกรรมทางการศึกษา สามารถทำได้โดยผ่านสื่อต่างๆ ที่นำเสนอในรูปแบบของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน เพื่อกระตุ้นให้เกิดความสนุกสนาน เกิดความรู้ และเป็นการสร้างบรรยากาศในการเรียน การศึกษาที่อยู่ในรูปแบบกิจกรรม จะต้องส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีทักษะในการแก้ไขปัญหาพื้นฐานของตนเองได้ การดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาของโครงการ มีสถานศึกษาเข้าร่วมแล้วกว่า 400 แห่ง จำนวนเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการประมาณ 450,000 คน ดังนั้น เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช 2554 คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จึงร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. จัดให้มีการดำเนินโครงการเยาวชนพลยุติธรรม โดยใช้ชื่อใหม่ว่า โครงการเยาวชนพลยุติธรรม สร้างแรงใจ ให้ความรู้ นำสู่ปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนและชุมชน มีบทบาทร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านอาชญากรรม ปัญหาด้านสุขภาพ ปัญหาด้านการไม่เคารพกฎหมายหรือการละเมิดสิทธิ และปัญหาด้านความขัดแย้งของผู้คนในสังคม กลุ่มเป้าหมายคือสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกสังกัด โดยเปิดรับสมัครโรงเรียนเข้าร่วมจากทั่วประเทศจำนวน 40 แห่ง เป็นหน่วยปฏิบัติการจากทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง และกรุงเทพมหานคร เน้นให้แต่ละสถานศึกษามีบทบาทหลักในการดำเนินงานที่มีเยาวชนเป็นศูนย์กลาง นำไปประยุกต์เข้าสู่หลักสูตรการเรียนการสอนของกระทรวงศึกษาธิการได้อย่างเหมาะสม มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินกิจกรรม เพื่อสร้างจิตสำนึกและทัศนคติที่ดีในเรื่องความยุติธรรม ความสมานฉันท์ และการป้องกันการกระทำผิดในกลุ่มเด็กและเยาวชน รูปแบบการดำเนินกิจกรรมได้เน้นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้นักเรียนเป็นวิทยากรแกนนำในการถ่ายทอดความรู้ ด้านการสร้างเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิต การสร้างความเป็นพลเมือง กฎหมาย กระบวนการยุติธรรม และการเสริมสร้างความสมานฉันท์ในโรงเรียนและชุมชน โดยมีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมแบ่งออกเป็น 3 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 คัดเลือกโรงเรียนและฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดการประชาสัมพันธ์เพื่อเปิดรับสมัครโรงเรียนที่เปิดการสอนระดับช่วงชั้นที่ 3 ถึงช่วงชั้นที่ 4 เข้าร่วมโครงการ ผ่านเว็บไซต์ประจำโครงการคือ www.powerjustice.com และพิจารณาคัดเลือกโรงเรียนจำนวน 40 แห่งจากทั่วประเทศ โดยคัดเลือกจากโรงเรียนที่มีความพร้อม และมีศักยภาพในการดำเนินงาน พิจารณาจากข้อเสนอโครงการ หรือกิจกรรมดีเด่น และอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียนแกนนำในโรงเรียนทั้ง 40 แห่งตามหลักสูตร ระยะที่ 2 จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการศึกษาดูงาน โดยจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนทั้ง 4 ภูมิภาค อภิปรายหาข้อสรุปว่าโรงเรียนและเครือข่ายชุมชนใด มีปัญหา อุปสรรค จุดแข็ง จุดอ่อนในเรื่องใด ควรปรับปรุงเพิ่มเติมส่งเสริมในประเด็นใดบ้าง และคัดเลือกนวัตกรรมที่เหมาะสมในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ในการศึกษาดูงาน ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนในโรงเรียนต่างๆ ศึกษาดูงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ได้แก่ สถานีตำรวจ เรือนจำ กรมคุมประพฤติ ศาล อัยการ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกรมส่งเสริมสุขภาพ โดยให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ระยะที่ 3 จัดงานมหกรรมเยาวชนพลยุติธรรม จัดมหกรรมทางวิชาการประจำแต่ละภูมิภาค เพื่อให้โรงเรียนได้นำเสนอกิจกรรมผ่านบอร์ดนิทรรศการ และการแสดงบนเวที ทำการเผยแพร่กิจกรรมสู่สาธารณชน ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุ และอินเทอร์เน็ต และจัดทำแผนพับ เผยแพร่ผลการจัดมหกรรมทางวิชาการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจกรรมที่ประสบความสำเร็จในการป้องกันและแก้ไขปัญหา สู่สาธารณชนทางช่องทางต่างๆ เว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เว็บไซต์ของจังหวัด เว็บไซต์ของหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรม หรือกระทรวงศึกษาธิการ การดำเนินโครงการในครั้งนี้ จะเห็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมได้นั้น จะต้องมีแผนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และโรงเรียนจะต้องดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ของโครงการเยาวชนคนยุติธรรม เพื่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเด็กและเยาวชน ให้มีความเข้มแข็ง เกิดองค์ความรู้ นำสู่ระบบการปฏิบัติ ป้องกัน และแก้ไขปัญหาพื้นฐานของตัวเด็กและเยาวชนเองได้อย่างยั่งยืน